ยพัชรพลจันทร์ตีนั้นมาเร็วมาแรงด้วยอันดับหนึ่งสองสามเริ่มจะถุยน้ำลายใส่หลังกันแล้วเอาแล้วครับจากทีมอิสระนั้นขึ้นมาบนชั้นที่สองมาแล้ว สองพัชรพลจันทร์ตีไม่มีค่ายไม่มีสังกัดแต่เจ๋งขึ้นมาแล้วตามด้วยหมายเลขห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าอนันตวุฒิเอาแล้วตอนนี้ประเทืองว่ายิ่งใหญ่ยังอยู่ตำแหน่งที่สามประเทืองยังอยู่ที่สามจะหลอกล่อขึ้นได้หรือเปล่าเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบสองเท่านั้นเอง โอ้โห มาแล้วเจ้าเบลเริ่มจะเปลี่ยนเปลี่ยนกายขึ้นมาแล้วยี่สิบสองจะมีคนแซงได้ยังเป็นกันยี่สิบสองเปิดฟ้าได้หรือเปล่ายี่สิบสองขึ้นไปแล้วขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมสี่สี่ขึ้นไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วยี่สิบสองพัชรพลมีปัญหาแล้ว พัชรพลมีปัญหาแล้วพัชรพลมีปัญหาแล้ว ติดโตแล้ว มาแล้วครับที่มีความรุ่งเรืองจากจักรวาลต้นติดโตขึ้นมาแล้วทีมอิสระจากพัชรพลจันทวาตีจะหนีได้ขนาดไหนแค่รอบที่สองเท่านั้นเริ่มจะสื่อความกดดันนั้นอยู่ที่หมายเลขยี่สิบสองขึ้นมาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ห้าสิบเก้าก็ยังไม่ลดละลารถสอบ ตอนนี้เจ้าเบลหาทางเสียบอยู่เอาแล้วครับหมายเลขหนึ่งขึ้นมาแล้วหมายเลขหนึ่งปัญญาบุญเอกจากทองคำซักขึ้นมาอีกแล้วเอาแล้วรอบที่สามความกดดันเริ่มจะมีขึ้นเยอะขึ้นเยอะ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 ขึ้นแล้วมาแล้วครับตอนนี้รอบที่สามเท่านั้นเองขึ้นไปหรือยังยังไม่ได้พัชรพลบอกตอนนี้ขอยอมตายดีกว่าแพ้ประเทืองมอเตอร์สู้ไม่ได้วันนี้เราเป็นทีมอิสระด้วยก้าวขึ้นมาเทียบกันแล้วมาแล้วครับยังไม่ได้ยังไม่ได้สี่สี่ที่ดูการรุ่งเรืองนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับพัชรพลจากการตั้งใจตีนั้นยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่เอาแล้วล้อต่อล้อตามด้วยหมายเลขหนึ่งพัชรพลเอกไป ร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วไปไปก่อนได้ก่อนนะครับเรียบร้อยไปแล้วสี่สิบสี่ล้อเคยล้อไปแล้วตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนแปลงแล้วตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับเอาแล้วห้าสิบเก้าขึ้นมาแล้วรถส้มชนกันลังสิบห้าสิบเก้าขึ้นมาตามด้วยภานุวัฒน์สายสุพรรณจากยิ่งเจริญมอเตอร์อยู่ตำแหน่งที่สองตอนนี้หายไปหลายตำแหน่งแล้วครับตอนนี้ หายไปหลายตำแหน่งแล้ว เอาแล้ว อ้าวยิ่งเจริญมอเตอร์สกลนครขอประกาศด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกัน นี่นะครับก้าวขึ้นมาอีกแล้วยิ่งเจริญมอเตอร์จากทับน้ำเริ่มจะแรงปีตัวขึ้นมาแล้วห้าสิบเก้า อันนั้นนะครับอนันตวุฒิวันนั้นอยู่นะครับจากชัยภูมิอ้าวเดินไปแล แล้วโน่นไปแล้วเอาแล้วรถช่างน้ำแม่งแสดงเดชแล้วรถช่างน้ำขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งแล้วจากสกลนคร มาแล้วครับตอนนี้เข้าเส้นไปแล้วด้วยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห เดี๋ยวรอผลตัดสินอย่างเป็นทางการอีกสักครู่เดียวเป็นการลูกคมเฉือนคมกันแล้วโอ้โหเฮ้ยเราพากให้เขาตีกันหรือเปล่าเนี่ย เอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้านะครับผลการตัดสินเป็นทางการอีกสักครู่เดียวสำหรับสู้ครับสองบวกสี่มือใหม่เก็บคะแนนเปลือกฟิว อันดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นโอ้โห